สวัสดีค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือต้น ลิ้นมังกรอยู่ในตระกูลลิ้นมังกรนะคะแต่ชื่อของเขาคือลิ้นมังกรบอนเซล นะคะเขาจะอยู่ในตระกูลนี้บางท่าน ก็บอกว่าเป็นงาช้างนี่คือต้นว่านงาช้างนะคะก็ใช่ทั้งหมดนะคะงาช้าง ก็ไปอยู่ในตระกูลลิ้นมังกรนั่นแหละลิ้นมังกรมีหลายรูปแบบหลายลักษณะด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ มีต้นลิ้นมังกรต้นหนึ่งเขาโดนน้ำเยอะ แล้วกิ่งบางกิ่ง เน่าเปื่อยนะคะพี่นิดก็ดึงออกมาแล้วมาผึ่งลมเอาไว้ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วล่ะวันนี้มาดูวิธีการนะคะแก้ไขต้น ลิ้นมังกรบอนเซลนะคะหรืองาช้างก็มาดูงาช้าง ที่จะต้องแก้ไขในวันนี้นะคะมาตัดออกให้หมดเลยนะคะตัวนี้เขาปักชำกิ่งก็เป็นเราก็จะตัดส่วนที่เสียออกไปนะคะเอา วัสดุปลูกในวันนี้ก็จะเป็นอยู่ได้ในสภาพดินทั่วๆไปก็ขอให้เขาโปร่งระบายน้ำได้ดีอย่าให้น้ำ ขังนะคะเพราะว่าตัวนี้เขาจะ ต้องการน้ำน้อยไม่ต้องการน้ำเยอะ ตัวนี้โดนน้ำฝนนะคะอยู่ด้านนอก โดนน้ำฝนเยอะเกินไปแล้วมีเชื้อรานะคะเกิดขึ้นก็ทำให้น้องเน่าได้ เสร็จแล้วก็มาตัดแต่งรากเหมือนเดิมนะคะตัดแต่งรากออกไปแล้วส่วนที่เน่าที่เสีย ใช้มีด คมๆมีดสะอาดสะอาด ตัดออกไปให้หมดแล้วนำปูนแดงมาป้ายทาบริเวณที่เราตัดนะคะทุกส่วนก็ดูและทำตามคลิปได้เลยนะคะ ตัดจนมั่นใจว่าไม่มีรอยแผล นะคะแผลที่เสียๆเนี่ยจุดแบบนี้ก็ต้องตัดออก จนเห็นสีขาวให้สะอาดแล้วเรานำ ปูนแดงนะคะมาป้ายทา ตัดออกเลย กิ่งด้านนอกเราก็เลาะออกได้นะคะ เลาะออกเพราะว่าตัวนี้ สามารถนำไปปลูกได้ก็คือทาปูนแดงให้แห้ง ใครจะนำไปแช่น้ำก็ได้จะไปปลูกในวัสดุปลูกก็ได้อีกเหมือนกันนะคะก็ แต่เน้น ตัดเสร็จแล้วทาปูนให้แผลแห้งสัก 10 วันได้ยิ่งดีนะคะ อย่าไปปลูกเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะเน่าได้ง่าย ทาให้แห้งก่อนพักเอาไว้ แผลแห้งสัก10 วันนะคะ ของพี่นิดเอาไว้นานนะคะ เวลาพี่นิดจะปลูกก็คือต้องให้แผลแห้งก่อน ลิ้นมังกรจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราตัดปุ๊บไปปลูกเลยเนี่ย โอกาสเน่าเขามีเยอะนะคะ เขาจะไม่ค่อยรอด ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยปลูกลงเลยกระถางเลยค่ะ ดินสภาพดิน ทั่วๆไปนะคะ เพื่อนๆหากมีดินที่มีอินทรีย์วัตถุก็ดี มีดินไม้ปลูกไม้ประดับทั่วๆไป มีมะพร้าวสับเป็นส่วนผสมสัก2ส่วน แล้วก็ใส่ดินใบก้ามปู1ส่วน ตัวนี้ก็จะดีมาก เพราะว่าเขาจะระบายน้ำได้ดีนะคะ ก็ ปลูกเลย ลิ้นมังกรเขามี ความอึดความทน สามารถอยู่ในที่แสงน้อยๆอยู่ในบ้านได้นะคะ แต่ว่าเขาต้องการน้ำน้อยไม่ต้องการน้ำเยอะอันนี้นะคะ ก็หลังจากนี้ไปก็นำไปวางไว้ ตรงที่แสงแดดรำไรก่อนนะคะ สักสัปดาห์แล้วก็ขยับอยู่กลางแจ้งได้นะคะ รดน้ำสัปดาห์ละครั้ง รดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้สำหรับ มือใหม่ก็ลองทำตามดูนะคะ เมื่อเขาโตขึ้นก็จะได้รูป ฟอร์มแบบนี้แหละค่ะ